เราเริ่มต้นที่เงิน 1,800 บาทใช่ไหมเงินเริ่มต้นคือ 6,800 พูดผิด 6,800 บาท หลังจากนั้นเราแบ่งเงินไปลงทุน2ก้อนค่ะ เราแบ่งเงินไปลงทุน2ก้อน ก้อนแรกเนี่ยเราลงทุน เท่าไหร่บาทอ่ะ ก้อนที่2เราลงทุนเท่าไหร่บาทอ่ะ ลงทุนใน A แล้วกันเนาะอีกอันนึงลงทุนใน B ถามว่า2ตัวแปรเลยปะ ตัวแปรเดียวก็จะอ้วกอยู่แล้วเนาะ ตัวแปรเดียวตัวแปรเดียวลงทุนใน A ไปแล้ว x บาท ลองคิดดีๆนะถ้ามีอยู่ทั้งหมด 6,800 ลงทุนไปแล้วสำหรับชนิดแรก x บาท ที่เหลือฟังครูน้ำดีๆที่เหลือก็จะเป็นใน B ถูกไหมคำว่าที่เหลือคืออะไรอะก็คือทั้งหมดลบด้วยชนิดแรกถูกไหมคำว่าที่เหลือเอาทั้งหมดที่มีลบด้วยชนิดแรกไป ใครกลัวตัวเองงงก็วงไว้ว่านี่คือที่เหลือ โอเคไหม 6,800 ลบ x หลังจากนั้นค่ะ เราเอาไปขายของตลอดปีเลยสินค้า2ชนิดเนี้ยอันนึงกำไรถ้าอันนึงขาดทุนนะหนูก็โยงออกมา กำไรเท่าไหร่ล่ะ กำไรเท่าไหร่ล่ะขอโยกตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวเขียนไม่พอ กำไรชนิดแรก 12% ใช่ไหม 12% ก็คือคิดจาก 12% ของต้นทุนนะ 12% คือ 12 ส่วน 100 ของก็คือคูณ ของก็คือคูณ คูณต้นทุนเท่าไหร่ล่ะ x บาท โอเคเนาะอันนี้เขียนแบบนี้เลย 12% ของทุน ถัดจากนั้นสินค้าชนิด B ขายไปแล้วขายไม่ดีอะแต่ขายไปแล้วจนจบปีเลยก็ขายไปแล้วแต่ขาดทุนแค่ 3% ขาดทุนแค่ 3% นะเขียนไว้ว่าขาดทุนค่ะ คำว่า 3% เนี่ยก็คือ3ส่วน100แต่ของทุนชิ้น B นะ ทุนชิ้น B นะหนูต้องคูณ 6,800 ลบ x โอเคไหม6,800 ลบ x อย่าไปคูณทุนของ A นะทุนใครทุนมันเนาะ ครูน้ำขอเขียนคำว่าบาทนิดนึง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแหละเราค่อยตั้งสมการก้อน2ก้อนนี้ แล้วจับเท่ากับ441ฟังทันป่ะ ค่อยจับเท่ากับ441 อ่ะ ฟังดีๆนะ ก้อนแรกอะไอสินค้าชิ้น A เนี่ย มันได้กำไร ถูกไหม แต่สินค้าชิ้น B เนี่ย มันทำให้กำไรเราน้อยลง เราขาดทุน ครูน้ำใส่เป็นบวกกับลบ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น ถามว่า 441 มาจากไหนอะ ก็มาจากเงินที่ได้จากสินค้าชิ้น A 12 ส่วน 100 คูณ x ใช่ไหม หักลบกับเงินที่ขาดทุนต้องลบออกไม่ใช่บวกนะ 12 ส่วน 100 คูณ x คือกำไร ลบออกส่วนที่เราขาดทุนไปค่ะ ลบออกไป อันนี้คือต้องหักล้างกัน x แล้วก็เท่ากับเท่าไหร่ 441 ถ้าใครมาถึงบรรทัดนี้แล้วเนี่ย ถือว่าโล่งอกไปละ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งทาง ถามว่าทำไมครึ่งทางเองอะคุณน้ำ ก็ยังต้องไปวุ่นวายกับเรื่องการแก้สมการ โอเคไหม อันนี้คุณน้ำเขียนโน้ตไว้ให้แล้วกันว่าตัวนี้คือกำไร ตัวนี้คือขาดทุน โอเคนะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะเห็นว่า เฮ้ย สมการเนี้ยมันมีตัวส่วนอะ ส่วนเป็นเท่าไหร่อะ ส่วนเป็น 100อะ แล้วปกติเนี่ย แค่สมการมันก็ยากอยู่แล้ว ถ้ามีเศษส่วนอีกต้องปวดหัวตายแน่ๆ ฟังดีๆนะ ถ้ามีตัวส่วนที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเกะกะตาเราเหลือเกิน ทำยังไงดีให้ส่วนหายไป ให้คูณทั้งสมการด้วยตัวเลขที่ทำให้มันหาย ให้เราคูณทั้งสมการด้วยตัวเลขที่จะทำให้มันหายสาบสูญไปค่ะ ข้อนี้ครูน้ำแนะนำให้คูณทั้งสมการด้วย 100 คูณทั้งสมการด้วย 100 ตัวไหนเป็นปัญหาสำหรับเรา เราคูณมันไปเลย การคูณทั้งสมการมันยังทำให้สมการมีค่าเท่าเดิมนะ ตัวนี้คือคูณ100เข้าไป ตัวที่2หนูคูณ100เข้าไป เห็นพอไหมเนี่ย ตัวที่3ต้องคูณ100เข้าไปด้วย เวลาเราคูณเนี่ย เราต้องคูณทุกๆที่ของสมการ มันเหมือนตาชั่งอะ เติมไปแค่ฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะต้องกระดกขึ้นนึกถึงตาชั่งใช่ไหม มันไม่เท่าเดิมนะ เวลาเติมต้องเติมหมด โอเคไหม เติมต้องเติมหมด ถามว่าครูน้ำเติมแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็พอเราเอาเข้าไปคูณข้างในมันจะเกิดการตัดกัน ตัวนี้เศษ ตัวนี้ส่วน ใช่ไหม ตัวนี้เศษ ตัวนี้ส่วน ในวงเล็บนี้ยังไม่คูณนะ ไม่เกี่ยวนะ ตัดกับข้างนอกก่อนเนาะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คูณธรรมดา แค่นี้ชีวิตก็ง่ายขึ้นแล้ว จริงๆ ตัดออกแล้วได้เท่าไหร่ 12x สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเรื่องสมการเลย หนูอาจจะฟังแล้วงงนิดนึงเนาะ แต่อันนี้คุณน้ำกำลังไกด์ว่ามันจะต้องทำให้ส่วนหายไปก่อน อันนี้คูณเลยแล้วกันเนาะ 4 4 1 0 0อ่ะโอเค พอมาเป็นบรรทัดเนี้ยมันเป็นสมการของเด็กป.6 ละมันไม่ยากละใช่ไหมตอนบรรทัดบนเนี่ยมันเหมือนเป็นสมการของเด็กพี่ม.1 นิดนึงพอเริ่มมีเศษส่วนโน้ตไว้นิดนึงว่า คูณ100ทั้งสมการ ทั้งสมการ เพื่ออะไรเพื่อให้ส่วนมันหายไปเพื่อให้ส่วนหายไปค่ะ หายนะครูน้ำเขียนว่าหายแล้วกัน โอเคหลังจากนั้นก็สบายสบาย สบายสบายจริงๆตรงนี้ไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้เนาะ พอ3คูณอยู่ข้างหน้าก็เราทำไงนะเราคูณแจกแจงเข้าไปใช่ไหม อ่ะข้อนี้ตั้งสติดีๆนะทุกคนยังมีสติดีอยู่ใช่ไหมอ่ะครูน้ำจะ จัดการคูณแจกแจง จะคูณแจกแจงลบ3เข้าไปในวงเล็บทุกคนรู้จักสมบัติการแจกแจงใช่ไหม เอาลบคูณเข้าไปที่ตัวนี้เอาลบคูณเข้าไปที่ตัวนี้โอเคนะเวลาเราคูณเราต้องมองเครื่องหมายของตัวเลขด้วยเลข3เนี่ยเป็นเลขที่มีค่าเป็นลบเหมือนคนเป็นหนี้เมื่อวานน้องคุณน้ำพูดแล้ว พอเราเอาหนี้เข้าไปข้างในเนี่ยทุกคนจะถูกเปลี่ยนตัวเอง จริงๆอันนี้มันเป็นเรื่องของม.1 แล้วเป็นการคูณจำนวนติดลบแต่ว่าป.6 ก็ฟังได้คร่าวๆ เห็น 6,800 ไหมอันเนี้ยเป็นจำนวนบวก ตัวนี้เป็นจำนวนบวกนะเห็นลบ x ตัวนี้ไหม ตัวนี้เป็นจำนวนลบ และเมื่อไหร่ก็ตามตัวคูณเป็นจำนวนลบเห็นเครื่องหมายหน้ามันใช่ไหม พอเราคูณเข้าไปเนี่ยให้จดตรงนี้เพิ่มนิดหนึ่งจดตัวนี้เพิ่มนิดนึงตรงไหนดีล่ะตรงนี้ละกัน ประเภทของเครื่องหมายลูก ถ้ามีการคูณแจกแจง เป็นการคูณแจกแจงครูน้ำให้ทริคไว้หน่อยนึงเพราะว่าตัวนี้มันจะเกินหลักสูตรเราไปหน่อยนึง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเป็นลบเจอบวก หรือบวกเจอลบแบบนี้หนูจำเลยว่าจะได้เครื่องหมายลบ ถ้าเครื่องหมายต่างกันไปเจอกันแบบคูณแจกแจงกันเนี่ยถ้าต่างกันเมื่อไหร่จะได้ลบ โอเคไหมถ้าเหมือนกันเมื่อไหร่ เหมือนกันเมื่อไหร่ บวกกับบวกหรือลบกับลบอันนี้เครื่องหมายจะได้บวกเสมอ มันเหมือนคำว่าอะไรนะถ้าลบแล้วลบมันเหมือนคำว่า ไม่ชอบอ่ะมันเหมือนแบบนั้นเลย คำว่าไม่ชอบแต่ถ้าครูน้ำเติมไม่อีกทีนึงไม่ชอบแสดงว่ายังไงแสดงว่าเราชอบถูกไหมไม่ชอบเหมือนกันเลยหลักการเหมือนกันเลยถ้าลบแล้วลบอีกแสดงว่ามันจะกลับมาเป็นบวกโอเคเนาะมันจะกลับมาเป็นบวกหนูจดตัวนี้ไว้ค่ะจดตัวนี้ไว้ จดตัวนี้ไว้ แล้วถ้าเข้าใจที่ครูน้ำให้จดตรงเนี้ยเราจะฝึกคูณเครื่องหมายข้างในแล้วเราจะไม่พลาดเลย เราจะไม่พลาดเลย โอเคนะครูน้ำจะกลับมาที่คูณตัวนี้แล้วนะ เราเห็นใช่ไหมว่าตัวคูณเป็นลบ ตัวแรกที่รออยู่คือ 6,800 เป็นบวก สองคนนี้ถือว่าเครื่องหมายเป็นไงต่างกันเพราะฉะนั้นเครื่องหมายของการคูณจะได้ลบแน่ๆลบ3กับ 6,800 คู่นี้คูณกันได้ลบแน่ๆพอเราสบายใจเครื่องหมายเราคิดเลขค่ะเอา3คูณ 6,800 ได้เท่าไหร่ เหลือแค่คิดเลขอย่างเดียวเพราะเราคิดเครื่องหมายเสร็จแล้วเอา3คูณ 6,800 ได้เท่าไหร่ 20,400 ใช่ไหม 20,400 นี่คือลบ3คูณ 6,800 หลังจากนั้นเราจะต้องคูณแจกแจงโดยการเอาลบ3คูณเข้าไปที่ลบ x เอาลบ3คูณเข้าไปที่ลบ x ตัวท้ายนะ3ก็เป็นลบ x ก็เป็นลบถ้าลบเจอลบมันเหมือนไม่ชอบอ่ะกลายเป็นอะไรกลายเป็นบวกทันทีโอเคไหมกลายเป็นบวกทันทีตรงนี้จะได้บวก พอเรารู้ว่าอ๋อได้บวกใช่ไหมสบายใจไปเราก็แค่เอา3ไปคูณกับ x อันนี้ก็จะได้ 3x โอเคนะเคลียร์นะสำหรับเรื่องที่เกินเนื้อหาครูน้ำอธิบายให้เราเข้าใจได้แล้ว หลังจากนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนเดิมค่ะที่เหลือหนูจัดการได้ละไม่มีปัญหา อันนี้เป็นเรื่องของป.6 100% ทำยังไงก่อนนะ รวบ x เข้าหากัน เห็นก้อน x ไหม 12x บวก 3x ได้ 15x 15x ลบ 20400 ย้ายข้างเลยแล้วกันจากลบฝั่งนี้ใช่ไหมย้ายข้างไปบวกค่ะ มันจะได้ 15x เท่ากับ 40,000 กว่าๆบวกด้วย 20,000 40,000 กว่าๆบวกด้วย 20400 เพราะฉะนั้น หลายคนน่าจะได้ค่า x แล้วตอนนี้หลายคนน่าจะได้ค่า x แล้วตอนนี้ มันจะได้เท่าไหร่อ่ะ 64,500 ใช่ป่ะ 64,500 แล้วหนูก็ย้ายอะไรอ่ะย้าย15ไปหาร ย้าย15ไปหาร ข้อนี้โหดร้ายเลยแหละ <laughs> โหดร้ายเหลือเกิน สำหรับใครที่จะเข้าบดินทร์นะลูกก็ฝึกนิดนึง ฝึกนิดนึงว่ามันจะยากประมาณนี้ ได้อยู่ที่ 4,300 ไหม คุณน้ำหารมาแล้วรอบหนึ่งแหละ ใช่ มันจะได้ 4,300 4,300 บาท แต่ก็ยังไม่เสร็จนะ ใครเอาข้อนี้ ใครเอาเลขนี้ไปตอบนี่ยังไม่ถูกนะ เพราะเขาไม่ได้ถามหาเงินที่เราลงทุน เราอย่าลืมว่าค่า x เนี่ย น้ำเปลี่ยนสีให้อะไรนิดนึงดีกว่า เราอย่าลืมว่าค่า x ตรงเนี้ย มันคือเงินที่เราลงทุนในสินค้าชนิด A เรารู้ว่า อ๋อ ตัวนี้ลงทุน 4,300 หรอ แต่สินค้าชนิด B อ่ะ มันจะต้องไปหักลบอีกรอบหนึ่ง นั่นหมายความว่าสินค้าชนิด B เราลงทุนไปที่เท่าไหร่ 1,500 ป่ะ ไม่ใช่ 2,500 2,500 นะ นั่นหมายความว่าสินค้า2ชนิด เราลงทุนต่างกันอยู่ 1,800 บาท คิดเลขอย่างรวดเร็ว 4,300 กับ 2,500 ใช่ไหม ชนิด A คือ 4,300 ชนิด B คือ 2,500 นั่นหมายความว่าต่างกันอยู่ 1,800 บาท ต่างกัน 1,800 บาท ข้อนี้ไม่รู้จะหลบตรงไหนเลย